นี่นะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็อยู่ที่งานฤดูหนาวหางดงเชียงใหม่เย
เย้้ตายฝนตกแล้ว รีบเข้าไปในงานกันปะ
ใช่
ร้านค้าเยอะแยะมากมาย
นี่เราเข้ามาในงานแล้วนะทุกคน ว้าว
แม่แอบเล็งของกินแม่แล้ว <laughs> ของกินเยอะมากไปไปดูกันมีร้านอะไรมาบ้างรอบนี้
โอ๊ย ตอนนี้คือ ฝนตกนะ แต่ว่าเขามีร่มอยู่
อืม
เรามาหาของกิน กัน นี่มีขนมเบื้องด้วยทุกคน ว้าว คือจะบอกว่าหนาวมาก เพราะว่าเราเข้าฤดูหนาวแล้ว แล้วก็ แถมฝนตก ตอนนี้ใจหนาวมากทุกคน แล้วเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะ คือหิวมาก อุ้ย โมจิครีมชีส
แม่เล็งนี่ไว้ อ๋อ อันนี้คือครีมชีสเหรอ อันนี้คืออะไร ที่มันมีหลายรสใช่ไหม อันที่มันมีหลายหลายแบบนั่นคืออะไรอะลูก
ไม่รู้
เลือกผลไม้
อันนี้เป็นกุ้งเผานะทุกคน ว้าว ไป ไปต่อ อันนี้เป็นแมลงทอด ดิฉันไม่รู้ว่าจะเล่นของเล่นได้ไหม เพราะว่าตั้งใจมาเล่นของเล่น อยากเล่นอะ ตามหา ไอติมหลอดอยากกิน โรตีสายไหม มีเฟรนช์ฟรายยาด้วยทุกคน ว้าว ทอดมันกุ้ง เห็นโคตรเกี๊ยวอยู่ไกลๆ ใกล้ๆ และ ถึงหรือยัง ถึงแล้ว ไม่รู้ว่ามันกุ้งจะซื้อไหมอะทุกคน ซื้อไหมโคตรเกี๊ยว
อยากกินเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
เดี๋ยวเดินดู
ตามหาไอติมหลอดอยู่ แล้วก็
อะไรนะ
ร้านที่มันน่ารักน่ารัก
แม่มีร้านแรกเมื่อกี้ตอนที่เราเดินผ่านร้านโอเด้ง
แม่ฉีดน้ำหอมอะใช่ ฉีดน้ำหอมใคร
เฮ้ยเสื้อน่ารักร้อยเดียวเองดีไซน์ถูกเนาะ ดูไหมตัวละหนึ่งร้อยบาท ตอนนั้นที่หนูซื้อที่มันเป็นทรงแบบนี้เหมือนจะสองร้อยกว่าไม่ใช่เหรอซื้อมา นุ่น ร้อยยี่สิบ เนี่ยอันนี้สีเฮ้ย อันนี้คือเหมือนของหนูเด้ไหมสีขาวเนี่ยลูกเหมือนเด้ไหม
เหมือน
แต่หนูซื้อมาตอนนั้นสองร้อยกว่าเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> มีสีขาวสีดำสีฟ้า ในร้านก็มีนะตัวละร้อยปะ ไปก่อนไหม นี่แบบนี้ก็น่ารักนะดีไซน์ในหุ่นใส่อ่ะ เนี่ย น่ารักนี่ ปะ ร้าน gift shop
มันมีแต่อัน
ขายอดีตนี่ ฝนตกไงเละหมด นี่ มันเป็นร้านเด็กไปแล้วเนาะดีไซน์เลยไม่ค่อยแวะเท่าไหร่
ไปชวน
นี่เสื้อกันหนาว ฝนตกจะเล่นยังไงอะของเล่นนะลูกมันก็เปียกมันก็แฉะหมด
ถนนก็เละ
เนี่ยดีไซน์ ร้อยเดียว เดี๋ยวนี้เขาลดราคาแล้วอันนี้เสื้อเชิ้ต ดีไซน์เสื้อกันหนาวด้านบน เสื้อไหมพรม นี่อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วนะ ล่ะต่อมาเป็นโซนของกินต่อ ไม่อยากกินอันนั้นนะดีไซน์เหมือนคราวที่แล้วอะ โกโก้อะ ใช่ไหมโกโก้อะ
เกติมหลอด
มาเปล่าไม่รู้ฮะ
อยาก
ไอติมอะไร อ้าวโกโก้ไม่มาเหรอไดฟูกุปั้นสด ไม่มีไดฟูกุด้วย เคบับ
เคบับ เหมือนเกมเหมือนเกมให้หนูเล่น
กินไหม หรอ ซ้าย ลองดู ไอติมหลอด อะไรเหรอก็ซื้อสิ
หนาวแล้วเนี่ย
ซื้อดิ
เอาไหม
ไม่ไม่เอา ดีไซน์ กินไอติมหลอดอีกแล้วอันนี้อะไรอ่ะชาบูเสียบไม้ แม่เล็งร้านด้านหน้าไว้ ลูกชิ้นกินอะไรดีทุกคน อันนี้อะไรเอ่ยไส้ย่างเกาลัด โรตี ขนมเบื้องฝั่งโน้นเป็นอะไร ลูกชิ้น ไส้ย่าง หมดแล้วไป กลับไปหาดีไซน์ ฝนตกนะหนาวมากอยากกินไอติมอยู่ โอ้โหเอามากี่อัน สองอันเพราะว่ากินคนเดียว ไปหมดแล้ว ไม่รู้ต้องโซนของเล่นนะมีร้านอะไรบ้างไปดูไหม
น้อยจัง
ไปดูยังไงเปียก
ไม่แค่ชะเง้อดูเฉยๆใช่ละร้านโกโก้ก็ไม่มาอยากกินอ่ะ ไป
ข้างหน้า
เดิน
ข้างหน้ามีแต่ไม่เด็กจ้า
นั่นดิ ไป รถหาของกินเลยนะ กับข้าวเย็น ไม่หนาวอ่ะกินไอติม <laughs> ฝนตกหน้าหนาวหนาวมาก มันหนาวแบบเย็นๆเนาะ ฝนตกหน้าหนาวอ่ะ เคบับไหมกินไหม ไดฟูกุอะ ไดฟูกุเอาไหม ปกติชอบกินไม่ใช่เหรอ
อยากกินดังโกะ
มะพร้าว อะไรนะ
อยากกินดังโกะ
ดังโง แต่ว่าเมื่อกี้อะไรนะ โมจิครีมชีสอะมันมีครีมชีสเยอะนะลูกหลายรสเราลองไหม
ลอง
เนาะ ไปลองกันดีกว่า ตายใช่ไหม เหมือนกางเกงที่หนูซื้อมาใส่ไหมอ๋อ <laughs> อันนี้เป็นสีน้ำตาลลายสก๊อตน่ารักดีนะ
อันนี้มีลูกไม้อ่ะน่ารัก
ฮะ
อันนี้มันมีลูกไม้น่ารัก
เออน่ารักดีตัวละเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ถามเหรอ
ไม่มีเงินแล้ว
<laughs> งั้นก็ช่วยไม่ได้
แต่อยากได้นะ
อะไรเหรอ
กางเกง
ร้อยเดียว ร้อยเดียวไม่มีเงินทีซื้ออย่างอื่นแพงกว่านี้อีก
เพราะอะไร
แล้วแต่หนูสิ หนูเอาสีด้านในหนู สีอ่อนอะ
แม่ว่าผมใส่หนูจะเปิงไหม
หมายถึงอะไรใส่อะไร
เสื้อพวกเนี้ย
เป็นไรอะมันจะเป็นไรอะไม่เป็นไร
มันเปิงไหมล่ะ
อะไรนะ
มันเปิงไหม
ได้ โน่นไงเข้าไปดูสิ กางเกงก็น่ารักดีนะ ขี้เกียจรีดอะเสื้อใส่เสื้อเชิ้ต <laughs> สวยดีนะแต่ขี้เกียจรีด
ซื้อเครื่องรีดที่มันไปแขวน
เหรอ น่ารักดี อุ้ยเนี่ยเหรอร้อยยี่สิบดีไซน์น่ารักอ่ะ เนี่ยเหรอแบบนี้ใช่ไหมที่หนูซื้อมาใส่อะ น่ารักดีร้อยยี่สิบบาท อันนี้อ่ะอ๋ออันนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่อันนี้เป็นกระโปรง
ใช่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่นะแต่
ไม่ใช่ เป็นกระโปรงก็น่ารักดีแต่ว่า
นี่ครับ
แบบนั้นมันจะไม่โป๊ไงใช่ป่ะ
แบบนั้นน่ารัก
อืม
มันไม่มี
ลายนั้นน่ะเหรอ ถามคนขายดิลายลายนั้นไม่มีแล้วเหรอคะ
เอาได้ค่ะจะเหลือสีเดียว
<laughs> เอาเปล่า ร้อยยี่สิบบาท ทำไมดูเหมือนมันสั้นอ่ะทำไมดูเหมือนมันสั้นกว่าที่หนูใส่แบบนี้ไหม
แบบนี้แหละ
เหรออ๋อ
น่ารักไหม
ก็น่ารักอยู่ <laughs> อย่างกับแพมเพิร์ส <laughs> อย่างกับกางเกงแพมเพิร์สอะ เสื้อมันแบบเดียวจะเอาอยู่ไหมเอาแต่กางเกงอะสิ เสื้อมันแบบที่มีแล้วนี่
เอาตัวนี้ ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อย ทุกคนได้แล้วกางเกงบอลลูนนะสีน้ำตาลน่ารักมาก ต่อไปลิซ่าคิดว่า อยากดูเสื้อ อยากได้เสื้อเสื้ออะไรมันใส่กับกางเกงสีน้ำตาลเข้าอะทุกคนช่วยด้วย เสื้อสีอะไรอ่ะ ไปดูโซนของเล่น
อุ้ยไม่ได้อะไรตุ้มเป๊ะ
โคตรเละเลย
ไม่ได้
อาจยังนะ เฮ้ยมีร้าน gift shop ด้วยทุกคนอยากให้ดู นี่อ่ะ ลดเกินคุณน้า โอ้ยสาวแซ่บอยู่ นี่ถึงแล้วร้านเสื้อ ทุกคนว่าดิฉันซื้อเลยไหม เนี่ย ซื้อเลยไหม
ดีไซน์อันนี้มี ดีไซน์สีชมพูหนูจองจับมาดูสิ
ไม่น่ารัก
ฮะ อันนี้มีลูกไม้แต่ว่าทรงเดียวกันไหมอะกับที่หนูซื้อมา น่าจะทรงเดียวกันมั้ง ไม่ชอบใช่ไหม มันเรียบไป สีนี้เพราะว่าสีนั้นมันมืด เนี่ย
สีนี้อ่ะ
สีนั้นมันมืดไง สีมันเข้มไง สีนี้มันเข้มไง สีเข้มมันก็ใส่แล้วมันก็จะมืดไง
ได้แล้วทุกคนนี่เป็นเสื้อนะแล้วก็กางเกง
ไป
ไปต่อ ไปทุกคนต่อไปเราก็จะไปหาของกินกัน ไปกันเลย เพราะว่าตอนนี้เราได้ เสื้อผ้าแล้วนะโอ้ยปลาส้ม ปลาส้มพะเยาอะทุกคน นี่ทุกคน พ่อป๋องซื้อปลาหมึกนะ แต่มันไม่เหมือนของดีไซน์ถ้ามันเป็นหมึกทาโกะอะ เศร้าอะ ได้แล้วไป ไปต่อทุกคน อยากดิฉันอยากกินยำแซลมอนอะอยากกินยำแซลมอนอะ
กินดิ
มันไม่มีอะ
นี่เป็นแบบนี้ แซลมอนดอง แซลมอนสด
ถ้าอันใหญ่มันไม่มีแบบยำ
อืม ก็มีน้ำจิ้มไง
ทุกคน
ไปราดน้ำจิ้มไง
ซื้ออะไรดีอ่ะ ใส่กินดีไหม มันเป็นแซลมอน แซลมอนดองมันมีแซลมอนดองแซลมอนซาซิมิเจใส่อยากกินแซลมอนยำ ไปต่อทุกคน เอาภาษาแซลมอนยำยำแซลมอน เพราะว่ามันไม่มีไม่น่ารักเลย อันนี้แมลงทอด วันนี้ไงหมึกทาโกะ อยากกินอ่ะ จะลองไหมล่ะ
เก้าสิบเก้าบาทแต่แม่ไม่กินนะ
อ้าว
ไม่อยากหนูจะชิมเหรอ หนูจะลองเหรอ
แต่หนูไม่อยากได้ผลไม้อ่ะ
เออ ไม่มีผลไม้มันก็ไม่อร่อยไง เอาแต่ครีมชีสไม่ใส่ผลไม้มันก็ไม่อร่อยลูกมันก็เลี่ยน
ไม่ต้องไม่กิน มีอะไรให้ดีไซน์กินบ้างทุกคน เราเดินมาจะจบแล้ว จะสุดซอยแล้ว ยังไม่มีอะไรที่ถูกใจเลย ซื้อขนมครก เจ๊แขก
ซื้อขนมครก
แหกปาก มีพิซซ่าด้วยทุกคน ว้าว
อยากกินส้มตำ
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน
ร้านไม่อยากกินส้มตำ
ช่วยด้วยดีไซน์ยังไม่ได้ของกินเลย ควรกินอะไรดี
เดี๋ยวรอคิวซื้อส้มตำก่อน
ส้มตำ ส้มตำ ยำแดงเดือด นี่ทุกคนพ่อป๋องมาซื้อนกกระทา นกกระทาย่างอีกแล้ว โอ๊ย ของโปรดเขา ซื้ออีกแล้วทุกคน
หรือว่า
คือกินทุกครั้งที่มางานพวกนี้ ถ้ามีจะซื้อทุกครั้งเลย เพราะว่าของโปรด และคือแพง แอบแพง สามตัวร้อย ไม่รู้ว่าแพงไหม
ไม่ อันนี้สี่แต่ตัวละยี่สิบไอตัวละสี่สิบ
อ๋อ ตัวสี่สิบบาทหน้าแตก ตัวสี่สิบบาทนะทุกคนแพงอะ ตัวน้อยเดียว คือดิฉันอยากรู้ว่ามันอร่อยตรงไหน
มันกรุบกรุบ
ไม่
กระดูกมันอะกรุบกรุบ แต่ตอนนี้ฝนตก
มีไก่เขย่ากับหม่าล่าเต็มถังนะทุกคน แล้วก็เลนาโช
ลูกจะกินอะไรอ่ะ
ว้าว ดิฉันไม่มีของกิน ไม่เป็นไร นิดหน่อยปล่อยผ่าน เรา ไม่รู้อะ ไม่มีอะไรน่ากินอะ
นี่ไงลูกแมงกะพรุนหัวกระสุน
โอ้ อาเจียงนะอันนี้ เฮ้ยทุกคนนี่มีหม่าล่าเต็มถังด้วยนะ
ดีไซน์มีเส้นแบบนี้ด้วยใช่ไหมใช่เส้นที่หนูกินไหม
แต่ เส้น ใช่
เฮ้ยใช่เส้นอะไรก็ไม่รู้
หม่าล่าเล็กไง
เหรอ
มีเส้นแก้วด้วยทุกคน
ของมีเยอะนะ
เยอะอยู่
เออ
เรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคน
เอาเปล่า
ฝนตกหนักมาก ไม่เอาอ่ะ มีโกโก้ขูดโกโก้ลุงต้น มาอยู่ตรงนี้เลย ไปะทุกคนเดี๋ยวจะคิดว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ฝนเริ่มตกเป็นของดีไซน์เยอะมาก แต่ดีไซน์ยังไม่ได้ของกิน ก็คิดว่าอาจจะต้องกลับบ้านไปกินมาม่านะทุกคน บ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย